สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeGuy BeStyle สำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันกับ BeGuy Eat เช่นเคยครับ แต่วันนี้เราจะขอยกระดับความ insight ขึ้นไป ตามไปดูกันนะครับ กับ Osaka Top Secret ครับ เริ่มกันที่ย่าน Tanimachi 6-Chome ครับ ในบริเวณย่านเรโทรอย่างคาราโฮริครับ ย่านนี้อยู่ห่างจากชินไซบาชิไม่มากนัก นักท่องเที่ยวหลายท่านชอบพักในย่านนี้เนื่องจากเป็นย่านที่สงบ อีกทั้งยังมีคาเฟ่เปิดใหม่มากมายครับ และเราจะมาตามหาร้านสุดลับสุด local ใน Karahori Shopping Street แห่งนี้ครับ ตั้งแต่สมัยเมจิจนถึงก่อนสงครามโลกครับบริเวณย่านนี้เนี่ยคึกคักมากๆ หลังสงครามเนี่ยบริเวณนี้ฟื้นตัวได้ค่อนข้างไวครับ เนื่องจากไม่ได้รับความเสียหายมากนัก เราจึงยังพอเห็นอาคารไม้เก่าๆหลงเหลืออยู่บ้าง หลายๆร้านในย่านนี้นะครับ ก็ปรับตัวมาทำเป็นร้านคาเฟ่หรือร้านขายของจุกจิกหรือสักกะนะครับ เราเห็นป้ายร้านที่เราตามหาแล้วนะครับ อยู่ในซอยเล็กๆแห่งนี้แน่ๆเลยครับ พอเราเดินเข้าไปครับ สรุปว่าทางเข้าอาคารเนี่ยปิดครับ เราต้องย้อนออกไปทางด้านหน้า ช้อปปิ้งอาร์เคดแห่งนี้นะครับ ร้านตั้งอยู่ในตึกชินคาราโฮริครับ ภายในตึกมีร้านค้ามากมายครับ ก็มีทั้งร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายแผ่นไวนิล ร้านขายอาหารอีกมากมายครับ และเราก็มาถึงร้านลับแห่งนี้ครับ Cocoa Shop Akaitori ครับ ร้านนี้ถือว่าเป็นตำนานร้านขายช็อกโกแลตสุดแสนพิเศษแห่งเมืองโอซาก้าครับ ร้านเปิดมาตั้งแต่ปี 1972 ครับ ตั้งตามชื่อนิตยสารเด็กสมัยยุคโชวะ ที่ชื่ออากาอิโทริหรือนกแดงครับ เป็นร้านเล็กๆครับ มีแค่เคาน์เตอร์บาร์ บรรยากาศน่ารักน่ารักสบายๆครับ ที่นี่มีเมนูมากมายทั้งเครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวที่เป็นโกโก้หรือกาแฟครับ เมนูที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นเมนู basic ของทางร้านนะครับ อย่าง Berry Ice Cocoa ครับ Berry Ice Cocoa ครับ เป็นรสโกโก้คัดพิเศษของทางร้านครับ ท็อปปิ้งด้วยครีม ทางร้านบอกให้ลองคนแล้วกินคู่กันนะครับ ก็อร่อยใช้ได้เลยครับ และอีกเมนูเด็ดที่ถือว่าเป็นตัวตึงของทางร้านเลยก็คือ Red Chili Pepper Chocolate ครับ นอกจากความหวานบนขมของโกโก้ ถูกเพิ่มความน่าสนใจด้วยความเผ็ดร้อนของพริก กินร้อนๆในวันที่อากาศหนาว ยิ่งช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายดีครับ กินหลายแก้วจนเขาแถมโกโก้ผงมาให้ลองชงกินครับ ใครอยากลองคาเฟ่ใหม่ๆ แนะนำย่านนี้ คาราโฮริครับ มาต่อกันที่ย่านลูกรักอย่างโฮริเอะครับ รอบนี้พามาโซนเหนือหรือคิตะโฮริเอะครับ เช่นเคยครับ อย่างที่เคยกล่าวไปในคลิป ช้อปปิ้งไกด์ครับ ย่านนี้เนี่ยเป็นย่านนำสมัยสุด hip แห่งหนึ่งของโอซาก้าเลยครับ มีตรอกซอกซอยเล็กๆเรียงรายไปด้วยร้านค้าต่างๆมากมายครับ มีทั้งร้านคาเฟ่น่ารักน่ารัก ร้านสกะขายของจุกจิก ร้านเสื้อผ้า local brand หรือแบรนด์ high-end ต่างๆ รวมถึงโรงแรมและโฮสเทลก็มีมากมายเช่นกันครับในย่านนี้ ส่วนตึกที่เห็นที่เป็นรูปคล้ายดินสอคือป้อมตำรวจของย่านนี้ครับ สุดชิคสุด hip กันไปเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศน่ารักน่ารัก hip hip แบบนี้ ขอยกให้โฮริเอะเลยครับ ทางทิศตะวันออกของย่านนี้เนี่ยติดกับอเมมุระครับ ถึงแม้ว่าย่านนี้จะนำสมัยแค่ไหน แต่ความ Top Secret ของคลิปจะพาไปร้าน mass mass ก็คงไม่ได้นะครับ โดยเราจะพาไปร้านที่จะพาเราย้อนกลับไปยังยุคเก่า เหมือนเราเป็นเรโทเรียนครับ โดยร้านที่จะพามาครับ ตั้งอยู่บนตึกยุโรปครับ แค่ตัวตึกเนี่ยก็ดู art ดูติสแล้ว เราขึ้นไปชั้นบนเพื่อตามหาร้านนี้กันดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ ในตึกยุโรปบิลดิ้งแห่งนี้ครับ มีร้านต่างๆมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านตัดผม หรือร้านขายเสื้อผ้าครับ ส่วนร้านที่เราจะพามาเนี่ยอยู่บนชั้น 3 ของตึกนี้ครับ ถึงแล้วนะครับ ร้านลับย้อนยุคของเรา Shamua ครับ Shamua เป็นร้านอาหารและร้านสกะเล็กๆครับ อุดมไปด้วยข้าวของต่างๆมากมายครับ ในร้านเนี่ยมีโต๊ะอยู่ 3 ตัว แล้วก็มีโซนครัวเล็กๆ ที่เหลือเนี่ยจัดวางของขายทั่วร้านเต็มไปหมดเลยครับ เจ้าของร้านเป็นคนโกเบครับ มี taste ในการคัดสรรสินค้ามาขายในร้านได้ดีมากจริงๆครับ โดยพี่สาวเจ้าของร้านครับ เขาแนะนำว่าของที่เขานำมาขายส่วนใหญ่ครับ มาจากโซนยุโรปนะครับ เป็นฝรั่งเศส อังกฤษนะครับ รวมถึงรัสเซียด้วยนะครับ แล้วก็มีของที่มาจากในประเทศญี่ปุ่นบ้างเช่นกันครับ ของส่วนใหญ่เป็นของย้อนยุคครับ ลองแวะมาดูกันครับ นอกจาก skill ในการ curate แล้วเนี่ย เจ้าของร้านยังมี skill การทำอาหารด้วยครับ เมนูแนะนำของที่นี่จะเป็นทาร์ตผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆครับ ช่วงที่ผมไปเนี่ยเป็นฤดูสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่นะครับ เราเลยสั่งทาร์ตสตรอเบอรี่มาคู่กับชาผลไม้ร้อนครับ ต้องบอกว่ารสชาติอร่อยมากจริงๆครับ แนะนำนะครับ อยากให้มาจริงๆครับ มาต่อกันที่ย่านสุดท้ายอย่างย่านนัมบะครับ เราพามาตามหาร้านขุมทรัพย์ใน Namba Walk ครับ Namba Walk เป็น shopping arcade ขนาดใหญ่ ยาว 715 เมตร ติดกับสถานีรถไฟหลักหลายแห่งครับ เป็นสถานีนัมบะกับนิปปงบาชิครับ มาสะดวกได้หลากหลายวิธีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟจากบริษัทโอซาก้าเมโทรหรือว่าบริษัทคินเทสึครับ และเราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านนี้ครับ Osaka Tonteki ครับ ร้านนี้เป็นร้านอาหารที่ชาวโอซาก้านิยมมากินกันครับ เนื่องจากเป็นเมนูที่กินง่ายให้เยอะและอร่อยถูกปากครับ ทอนเทกิหรือสเต็กหมูสไตล์ญี่ปุ่น เป็นเมนูยอดฮิตจากเมืองยกกาอิจิ จังหวัดมิเอะครับ เป็นหมูชิ้นหนาหั่นไม่ขาด ราดซอสสีน้ำตาลเข้ม รสชาติหวานเค็ม เปรี้ยวนิดๆครับ ร้านนี้มี 3 สาขานะครับ สาขา Namba Walk ไว้ที่อุเมดะ โอซาก้า เอกิไมเอะตรงย่านอุเมดะครับ มาแล้วครับ ทนเทกิเซ็ต หมูชิ้นหนานุ่มมากๆครับ อร่อยมาก มีกระเทียมย่างจนนิ่ม น้ำซอสราดบนข้าวสวย กินกับหมูและกระเทียมยิ่งอร่อยเข้าไปอีกครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับ แนะนำให้มาทานนะครับ พ่อครัวก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับ เนื่องจากคนเต็มร้านไม่ขาดสายเลยครับ เราจะพาเดินต่อไปกันกับสถานที่สุดท้ายในย่านนัมบะครับ บริเวณนี้อาจจะไม่ลับมาก แต่เป็น local hangout spot ของคนโอซาก้าครับ เป็นตรอกเล็กๆ ที่ตั้งอยู่หลังห้างนัมบะมารุอิครับ นั่นคือ Cafe Street ครับ ในตรอกนี้มีร้านอาหารมากมาย ไม่ว่าจะเป็น handmade cake แพนเค้กชื่อดัง หรือว่าร้านคาเฟ่ชั้นเยี่ยม ที่เราจะพาทุกท่านไปเยือนกันนะครับ นั่นคือร้านนี้ครับ Cafe Eikokuya ครับ เป็นร้านกาแฟชื่อดังของชาวโอซาก้าครับ เปิดสาขาแรกเมื่อปี 1963 นะครับ เกือบ 60 ปีเลยทีเดียว ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟคุณภาพเยี่ยมที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีจากทั่วโลก และบรรยากาศสบายๆ สไตล์ย้อนยุคครับ นอกจากกาแฟแล้ว เมนูเด็ดของร้านคือวอฟเฟิลครับ วอฟเฟิลผิวกรอบหน่อยๆ หอมเนย รสชาติเข้มข้นดีครับ และเราก็สั่งเยลลี่กาแฟและกาแฟนมมาด้วยครับ รสชาติดีมากๆครับ ใครอยากได้บรรยากาศเป็นชาวเมืองโอซาก้าแบบนี้ แวะตามกันไปลองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปรวมร้านซักกะในโอซาก้าเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม BeGuy BeStyle ครับ